คันนี้ถือได้ว่าเป็น masterpiece ในปีนี้ของร้านเราเลยนะครับผม มีทั้งช่วงล่างแม็กยางนะครับแล้วก็เยอะแยะมากมาย
เป็นช่วงล่างยกแล้วก็เสริมคานเข้าไปคันนี้ยก6นิ้วนะครับ ทำจากดรีมคาร์ไปเนี่ยต้องจบ
จบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับเราดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลอีกเช่นเคยครับผมอยู่กับผมสตาร์ทแล้วก็
ไมคอนครับ
ครับผมวันนี้นะฮะเราภูมิใจนำเสนอมากๆกับเจ้ารีโวตัวนี้นะครับผม
เดี๋ยว Vigo
Vigo
คันนี้ครับ
และ
Vigo แชมป์ 4x4 นะครับ
ครับผมคันนี้ถือได้ว่าเป็น masterpiece ในปีนี้ของร้านเราเลยนะครับผมมีทั้งช่วงล่างแม็กยางนะครับแล้วก็เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แม็กยางก่อน
ครับผม
นะครับเป็นแม็ก20 นิ้วนะครับ-44นะครับ รัดเข้ากับยาง 33 12.5 R20 นะครับของ Fuel
ฟูเอลเลย
ตัวนี้เป็น FUEL GRIPPER
ครับผม
MT นะครับตัวนี้ครับลุยก็ได้หล่อด้วยนะครับผม
ทรงสวยๆเท่ๆแบบ OffRoad กันไปเลย
ตรงสวยๆ นะครับเห็นสูงๆแบบนี้นะครับคันนี้เป็นช่วงล่างยกแล้วก็เสริมคานเข้าไป
ครับผม
นะครับตัวคานเนี่ยเป็นคาน Unicorn นะครับ Gen 3นะครับ
ครับ
คันนี้ยก6นิ้วนะครับประกบคู่กับโช้ค Profender หน้าหลังนะครับจะมีเป็นโช้ค
แล้วก็
Profender ปรับ8นะครับ Subtank นะครับปรับนิ่มแข็ง8ระดับนะครับทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็จะมีสปริงยก OZY นะครับจะมีปีกนกปรับองศานะครับแล้วก็มีชุดอุปกรณ์
ครับ
drop ช่วงล่างนะครับของ Unicorn นะครับคันนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็ม
จัดเต็มเลย
คือคันนี้แต่งไม่เยอะแต่ว่าเรียกได้ว่าแต่งแบบ
สุดไปเลยสุดเบอร์เลยอ่ะ
สุดเบอร์ นะครับถ้าเราไล่ของแต่งกันจริงๆเนี่ยมีไม่เยอะเป็นรถสไตล์เรียบๆนะครับ
ครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้ผู้รับเหมาเลยนะครับเพราะว่าเราก็ยกคานได้นะครับดูเจ้าตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
ยกกันเองครับยกกับมือ
ยกกับมือ
คันนี้มีท่อหน้าเพลาด้วย นะครับเป็นท่อหน้าออกยิงหน้าเพลานะครับแล้วก็คันนี้จูนเรียบร้อย
จูนเรียบร้อย
นะครับเป็นกล่องจูนนะครับ ECUShop นะครับเป็นกล่องอันต้าบูทนะครับบวกกับคันเร่งไฟฟ้า
ครับผม ครับเรียกได้ว่าเหยียบออกตัวนี่แบบพุ่งไปเลย
ใช่เพราะว่ารถที่มีล้อขนาดนี้เนี่ยจะเป็นล้อใหญ่กว่าเดิมลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้งานนะครับบางทีล้อเนี่ยต้องบอกก่อนว่าใหญ่แบบนี้มันกินกำลังเครื่อง
จริงจริงใช่
นะครับบางทีลูกค้าเอาไปใช้งานเอาไปขึ้นเขาเงี้ยอาจจะไม่ทันใจเราเลยทำการจูนเข้าไปนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็จะมีเสริมเข้าไปก็คือมันจะมีกันแข้งของฮัมเมอร์นะครับ
ครับผม
จะเป็นกันแข้งฮัมเมอร์สีดำตรงนี้นะครับผม
นี่เลย แข็งแรงมากๆช่วยปกป้องช่วงล่างได้อย่างดี
อันนี้หล่อด้วยสูงด้วยแรงด้วยไม่ว่าจะบรรทุกขึ้นเขาอะไรแบบนี้นะครับสบายๆเลยเห็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับไม่อืดนะครับออกตัวล้อฟรีได้นะครับ
ครับ พุ่งเลย
ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นโช้คของ Profender เหมือนกันเป็น Subtank เหมือนกัน
ใช่
เนี่ยฮะสวยๆ fitment สวยๆอย่างนี้นะครับ OffRoad
สังเกตความสูงรถนะครับ
ครับ
เนี่ยประมาณหูเลย
<laughs>
ตัวผมเนี่ยสูง8 เมตรกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
นั่น
180พอ
มันเปรตนะ8 เมตรกว่าก็เรียกได้ว่าคันนี้เป็นครบจบในที่เดียวเลยนะทั้งเรื่องช่วงล่างแม็กยางทั้งเรื่องความแรงนะครับและคันนี้เนี่ยเก็บช่วงล่างให้ด้วยนะครับเปลี่ยนอะไรช่วงล่างที่ติดมากับรถนะครับผมก็ดูแล
ครับ ครับ
service นะครับ ให้เต็มที่เลยนะครับผม
เรียก ได้ว่าแบบยกใหม่เลยอ่ะเหมือน
ยกใหม่เลยอ้ออีกอย่างหนึ่งคันนี้นะมีพ่นกันสนิมด้วยเป็นพ่นกันสนิมของทางร้านนะครับผมใช้เป็นของ
ยกใหม่ช่วงล่างหมดเลย ครับผม
TOA ชินโตนะครับตัวนี้นะครับพ่นกันสนิมอย่างดีนะครับผม ก็ step นี้นะครับใช้เวลาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่รวมรอของนะประมาณ2วันก็เสร็จนะครับผมแต่บางทีลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้ามีความต้องการแบบว่าสินค้าที่เป็น
อืม
special นะครับเราก็ต้องสั่งต้องรอกันนิดนึงนะครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็รถทุกคันเนี่ยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราออกมา run ออกมา test ให้นะครับให้ไปใช้งานจริงได้
อ่า ใช่
คือลูกค้าเนี่ยทำจากดรีมคาร์ไปเนี่ยต้องจ
จบ
บนะครับผมก็คือสามารถใช้งานได้เลย
ครับผม
ก็คือเหยียบออกหน้าร้านเนี่ยเหยียบไปเลยได้เลยนะครับลุยได้เลย
<laughs> สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะจะแต่งรถแบบแนวแบบนี้หล่อๆเท่ๆนะครับกับร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 077-289-888 แล้วก็แฟนเพจนะครับดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลนะครับและยังมีช่องทางติดต่ออีกมากมายนะครับอย่างเช่น TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสนใจที่จะสั่ง body part ตกแต่งรอบคันก็ add มาที่ไลน์
ดรีมคาร์ช็อป
ดรีมคาร์ช็อปครับผม
เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับผมแล้วก็
ได้
add เข้ามาได้เลยท่านใดนะครับอยากจะได้ทรงนี้หรือว่าทรงที่ใหญ่กว่านี้
อ่า
หรือสูงกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างทั้งเรื่องความแรง
อ่า ครับ
นะครับทั้งเรื่อง body part คือทุกๆเรื่องอ่ะที่มันมีล้อนะครับดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลสุราษฎร์ธานีครับ
อืม อ่า
ดูแลให้ท่านได้ทุกอย่างนะครับผมท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามาได้มาพูดคุยกันได้นะครับมาพูดคุยถึงเรื่องงบประมาณ
อ่า ครับผม อืม
อะไรแบบนี้ได้หมดเลย
อ่าครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ลาไปกับเจ้า
นะครับผม
Vigo Champ ตัวนี้นะครับแล้วก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม
ครับ